สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผม อี พี นี้ มีพระเก่าๆนะครับ มาแบ่งปัน เอฟ ซี นะครับผม ราคาเบาๆนะครับ ราคาเบาๆเอากันบางๆนะครับผม ชมกันครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับผม เนื้อกระดูก เนื้อโซนกระดูก โซนแกร่งๆนะครับ เก่าปึ๊กเลยครับ เอฟ ซี นะครับ นี่ฮะ มีรักมีทองนะครับ นี่มีทองเก่า มีรักเห็นลางๆนะครับผม นะ อ่ะ ชม ชมกันเลย นี่ครับ ทองเก่านะครับ รักเก่า ทองเก่า นะ นี่นะ อ่ะ ครับ นี่ อ่า ชมกันครับ เนื้อก็เป็นโซนแกร่งๆนะครับ โซนกระดูกนะครับผม นี่ฮะ ค่อยๆชมนะครับผม เกศสะบัด นะครับ อ่า ชมด้านข้างครับผม ด้านข้าง ด้านข้างนะครับ ด้านข้าง นะครับ ด้านหลังครับผม นั่น นะครับ ด้านหลัง ประมาณนี้ครับ เอฟ ซี องค์นี้เอาเบาๆนะครับ เอา สามพันห้าร้อย พอครับ เอฟ ซี พิมพ์ใหญ่ มีรักมีทองเก่านะครับ สามพันห้าร้อย ครับผม ใครชอบแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับ โอเคนะครับ ไม่แพง เอาให้ชอบนะครับผม ดูให้ชอบนะครับ มาองค์ที่สองนะครับ เป็น พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับ นี่ฮะ องค์นี้หลังสวย พระจะงองอหน่อย บิดๆนะครับ มีซ่อมมาหนึ่งแผลนะครับผม อ่า นี่ อ่า นี่ นะ นะ เนื้อสวยครับ นี่ฮะ มีซ่อมเก่านะครับ ค่อยๆชมครับผม เนื้อโซนหนึกนุ่มนะครับตรงนี้ จัดว่าเป็นเนื้อแบบ หน้าส่องดีครับ ชมด้านข้างครับผม ด้านข้าง ด้านข้างครับ อ้าว คราวนี้ชมด้านหลังครับผม หลังสวยดีครับ ตรงนี้นะ นี่นะ ดูเนื้อนะครับ มีปริข้างๆนะครับ สไตล์พิมพ์ใหญ่นะครับ ปริข้าง เนื้อสวยครับตรงนี้ เสียดายหักเก่านะครับ นี่ หักเก่านะครับ พระช้ำไม่มากนะครับแต่หักหนึ่งแผลนะครับ เอฟ ซี นี่ สี่พันห้าร้อย ครับผมนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับ เอฟ ซี สี่พันห้าร้อย บาทครับผมแคปหน้าจอแล้วทักมานะครับ โอเคนะครับ มาชมองค์ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์ใหญ่บางพรมนะครับอีกหนึ่งองค์ อ่า องค์นี้พิมพ์สวย เนื้อโซนพระใช้ครับ เน่าๆหนึกนุ่มนะครับผม เนื้อจัดตรงนี้เนื้อสวยนะ ฐานเรียวๆคมๆนะครับ นี่ ไหลกิ่วๆนั่งเอียงๆนะครับ ด้านข้างครับผม ด้านข้าง ด้านข้างครับ อ่า ชมด้านหลังครับ นี่ นะครับ นี่นะ รอยมีรอยกระเทาะนิดหนึ่งครับ เห็นเนื้อนะฮะเนื้อสวย มีปีก ช่วงนี้ก็จัดโปรโมชั่นนะครับต้อนรับปีใหม่ เปิดเบาๆ สี่พันห้าร้อย ครับผมนะครับ สี่พันห้าร้อย บาทครับ เอฟ ซี นะครับผมดูชอบแคปหน้าจอและทักมานะครับขอรู้เพิ่มเติมนะครับ สี่พันห้าร้อย ครับ โอเคนะครับ มา องค์ที่สี่ อันนี้เป็นทรงเจดีย์เจดีย์ใหญ่ พระตัดกว้างนะครับเห็นไหมตัดกว้าง พระก็เลยดู ดูใหญ่ๆนิดหนึ่งนะครับแต่องค์พระปกตินะครับแต่พระตัดกว้างนะครับผม ชม นี่ดูเนื้อนะครับ ทรงเจดีย์วัดระฆังครับผม เนื้อสวยนะครับ นะฮะ มีก้อนดำเม็ดดำ มีก้านธูปเห็นไหมครับ ดำดำเรียวๆเป็นแท่งๆนะครับ นะ มีก้านธูปเนาะนะครับเศษฐานก้านธูป มีคราบนี้ล้างไปหนนึงนะ ไม่ออกนะครับ จริงๆเพลานี้สวยนะถ้าไม่หักนะ ไม่หักไม่ซ่อมนี่สวยเลยนะครับ เพราะพระไม่สึกนะ ไม่หักนะหักเก่า พระไม่สึกแต่หัก ลึกดีนะ หักเก่า เนื้อหนึกนุ่มดีครับ ชมด้านข้างครับผม เนี่ยรอยแหว่ง เนื้อหายไปนิดหนึ่งครับ แต่องค์พระยังสมบูรณ์นะครับผม ด้านข้าง นี่ฮะ เห็นไหมครับ เนื้อขาวๆ องค์พระยังสมบูรณ์นะครับหักชำรุดในช่วง ฐานนะครับ เห็นไหมครับ หักชำรุดในช่วงฐานลงมานะครับองค์พระสมบูรณ์ นะครับ ด้านหลังดูดีๆนะครับ เอฟ ซี นะครับ จะเห็นรอยเลี่ยมเก่าแล้วก็เปิดหลังเป็นรูปใบโพนะครับเห็นไหมครับอ่า เห็นลางๆนะเป็นรูปใบโพนะครับ นี่ มุมบน นี่ครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เป็นรอยเลี่ยมเก่าเห็นไหมเลี่ยมเปิดหลังสมัยเก่านะ เห็นรูปใบโพนะครับลางๆอันนี้รอย กระเทาะดูเนื้อนะครับ เอฟ ซี เนี่ยเนื้อที่เปิดเนื้อสวยมากครับเห็นไหม นี่ นะครับเนื้อที่เปิดนี่สวยมากนะครับ มีคราบความเก่า นี่ขาวๆนี่เนื้อนวลๆนะ นี่ความเก่า พระเนื้อดีนะครับ เสียดายหักนะ อ่าเอาเป็นว่าถ้าใครชอบลองดูนะครับองค์นี้เอา สามพันห้าแล้วกันนะครับ นะครับ สามพันห้าครับผม ขายกันตามฟอร์ม ตามทุนนะครับทุนไม่แพงก็แบ่งนะครับ สามพันห้าครับ เอฟ ซี ส่ง เจ ดี วัดระฆังครับ โอเคนะครับ มาองค์สุดท้ายนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดของ อี พี นี้นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่ครึ่งท่อนนะครับท่อนล่าง เนื้ออย่างโหดครับ เอฟ ซี นะครับดูนะฮะ เนื้อดีมากครับสำหรับคนชอบเนื้อนะนะครับ เอาไปส่อง มันมากครับ เอฟ ซี ดูนะครับ นี่ อ่าดูนะครับ พิมพ์ใหญ่ ตบตับเลยครับดูเนื้อนะ มีก้อนแดงเห็นไหมครับ นี่ ครึ่งองค์นะครับ เอฟ ซี ครึ่งล่างนะเอาไปแกะด้านหลังเป็น พิมพ์คะแนนได้เลยนะครับ เพราะว่าพระได้เนื้อจัดเนื้อเก่า ส่องมันนะครับ เอฟ ซี นะฮะตัวจริงมันมากครับ ด้านข้างครับผม เนื้อเน่า หักเก่านะครับ เอฟ ซี เห็นไหมฮะ รอยหักนี่มีคราบขึ้นแล้วนะครับ หักเก่าแน่นอนครับมีคราบขึ้นหมดแล้วนะ คราบขึ้นคลุมหมดละ นี่ด้านข้าง ด้านข้างครับ นี่ฮะ อ่าชมด้านหลังครับหลังนี่ยังโหดเลยครับ นั่น พักเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ มีรอยหลุดล่อนของมวลสารนะครับพวก อะไรอะนะครับหลุดออกไปนะ ก็จะเห็นเป็นจึ๊ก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 นะครับ มันมากตัวจริงมันมากนะครับ เอฟ ซี ชิ้นนี้ชิ้นนี้เอาเอาไวๆนะเอาแบบไม่ต้องต่อเลยนะ ผมน่าจะซื้อมาพันกว่าบาทเกือบ สองพัน นะครับ เอาขายให้เบาๆเลยนะครับ ผมน่าจะซื้อมาเกือบ สองพัน นะ ถ้าจำไม่ผิดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ชิ้นนี้นะ ผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ผมส่งไม่ต้องต่อแล้วนะ เอา หนึ่งพันห้าร้อย ครับ เอาไปส่องเนื้อมันๆเลย ไปแกะเป็นพิมพ์คะแนนก็ได้ครับนะครับ คืนกันไปให้ลูกค้านะครับ เอา หนึ่งพันห้าร้อย ครับ ทุนผมน่าจะมา หนึ่งพันแปดร้อย นะ ผมเอา หนึ่งพันห้าร้อย พอนะครับ เอฟ ซี อ่า ไม่ใช่เป็นการล้มมวยนะ ผมถือว่าเป็นการสมนาคุณให้ลูกค้านะครับ เพราะว่าเอากำไรจากองค์อื่น มาถัวเฉลี่ยทุนเอานะ ผมก็ไม่ซีเรียสนะครับ บางครั้ง เราจะไปมัวยึดติดไม่ได้นะครับ ผมเป็นคนไม่ยึดติด เราต้องเดินไปข้างหน้านะ อันไหนที่ แบ่งปันหรือคืนกำไรให้ เอฟ ซี ได้นะครับ เอาใจกันไว้นะครับ อ่า ให้ด้วยใจ ให้ด้วยใจนะครับ อย่าไปคิดว่าล้มมวยนะครับ ขายได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับผม อ่า นะครับ อ่ะ เอาเป็นว่าใครชอบก็ลองดูนะครับ ราคาก็ประมาณนั้นนะครับ ทุกองค์นะครับ ที่บอกไปนะครับ เอฟ ซี นะครับ อ่ะ ใครชอบองค์ไหนยังไงทักมานะครับ แล้วก็ ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อๆไปนะครับ อี พี ถัดไป ขอบพระคุณทุกๆท่านครับผม โชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับผม